สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆจาก เดลิมิเร่อร์ ครับ เป็นเรื่องของคดีโกงเงินครั้งใหญ่ สอง คดีที่เกิดขึ้นในบ้านเรา แต่ว่าวิธีการที่ทางการเข้ามาจัดการเนี่ยสิครับ มันต่างกันแบบฟ้ากับเหวเลย วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับกระบวนการยุติธรรมกันแน่ เรามาเริ่มกันที่ตัวเลขแรกนี่ก่อนเลยครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ล้านบาท อืม นี่คือมูลค่าความเสียหายโดยประมาณของคดีหนึ่งที่กลายเป็นข่าวใหญ่มากๆนะครับ เรียกว่าทุกคนให้ความสนใจตามกันแบบแทบไม่หายใจหายคอกันเลยทีเดียว แล้วลองดูตัวเลขที่ สอง นี้สิครับ ห้าพัน ล้านบาท โอ้โห มันมากกว่าคดีแรกหลายสิบเท่าตัวเลยนะครับ แต่เรื่องราวกลับเงียบ เงียบมาก แทบจะไม่มีใครได้ยินเรื่องนี้เลยด้วยซ้ำ และนี่แหละครับคือคำถามสำคัญที่เราจะคุยกันในวันนี้ ทำไมคดีที่สร้างความเสียหายมหาศาลขนาดนี้ ถึงได้รับการปฏิบัติที่แตกต่างกันได้ขนาดนี้ล่ะครับ คดีหนึ่งนี่คือเดินหน้าเร็วมาก มีแถลงข่าวทุกวัน แต่อีกคดีกลับถูกปล่อยให้เงียบมานาน นานกว่า สาม ปี มันเป็นเพราะอะไรกันแน่ เอาละครับ วันนี้เราจะมาไล่เรียงเรื่องราวทั้งหมดนี้กันทีละสเต็ปเลยนะฮะ เริ่มจากคดีดัง ร้อยเก้าสิบห้า ล้าน ไปดูเรื่องของคดี ห้าพัน ล้านที่เงียบหายไป แล้วเราจะเอาตัวเลขมาเทียบให้เห็นกันจะๆเลย แล้วค่อยมาดูกันว่าทำไมมันถึงมี สอง มาตรฐานเกิดขึ้น ก่อนจะปิดท้ายด้วยการต่อสู้ที่ยังคงต้องเดินหน้าต่อไปครับ โอเคครับ มาเริ่มกันที่คดีแรกก่อนเลย คดีที่หลายคนน่าจะพอจำกันได้ดี เพราะว่ามันมีชื่อของคนดังเข้ามาเกี่ยวข้อง แล้วทางการก็แอคชั่นเร็วมาก เร็วแบบติดจรวดเลยล่ะครับ คือปัจจัยสำคัญที่ทำให้คดีนี้เปรี้ยงปร้างขึ้นมาเนี่ยก็คือการที่มีคนดังเข้ามาเอี่ยวด้วยนี่แหละครับ พอมีประเด็นนี้ปุ๊บ สื่อทุกสำนักก็กระโดดเข้ามาทำข่าวทันที ความเสียหายประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ล้านบาท ก็เลยกลายเป็นเรื่องใหญ่ในชั่วข้ามคืน ตำรวจถึงขั้นต้องตั้งโต๊ะแถลงข่าวกันรายวันเลยนะครับ แถมยังมีการตั้งทีมสอบสวนพิเศษขึ้นมาโดยเฉพาะด้วย ทุกอย่างคือเร็วมากจริง ทีนี้เราลองเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างนะครับ จากแสงสปอตไลท์จ้าๆ ไปดูอีกมุมหนึ่งของประเทศกันบ้าง กับคดีที่มูลค่าความเสียหายมันใหญ่กว่ามาก แต่กลับถูกลืม นี่คือเรื่องราวของเหยื่อในคดีฉ้อโกงกองทุนฌาปนกิจที่อำเภอวาปีปทุมครับ ลองดูสเกลของปัญหานี้สิครับ คือความเสียหายเนี่ยคาดว่าน่าจะทะลุ ห้าพัน ล้านบาทไปแล้ว เฉพาะเงินที่ต้องจ่ายให้ครอบครัวผู้เสียชีวิตก็ปาเข้าไปเกือบ พันห้าร้อย ล้านบาท แล้วเรื่องนี้ไม่ได้กระทบแค่ที่เดียวนะครับ แต่กระจายไปกว่า สามสิบ จังหวัด เหยื่อก็คือชาวบ้านธรรมดาธรรมดานี่แหละครับ นับเป็นหมื่นๆคนเลย เรื่องนี้มันไม่เล็กเลยนะครับ แล้วใครกันล่ะที่อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ ไม่ใช่แก๊งมิจฉาชีพที่ไหนเลยครับ แต่กลับเป็นกลุ่มคนที่ชาวบ้านให้ความเคารพนับถือ เป็นอดีตข้าราชการ ทั้งตำรวจเกษียณ ครูเกษียณ ทหารเกษียณ พวกเขาบริหารทั้งกองทุนฌาปนกิจ สหกรณ์ออมทรัพย์ แล้วก็สมาคม ทุกอย่างคือรวมอยู่ในตึกเดียวกันหมดเลย ฟังดูแล้วภาพลักษณ์น่าเชื่อถือสุดๆเลยใช่ไหมล่ะครับ และนี่ นี่คือคำพูดที่มันบาดลึกที่สุดเลยครับ พวกเขาเคยให้คำสัญญากับชาวบ้านไว้ว่า เราคือข้าราชการเกษียณไม่มีทางโกง ก็เพราะคำพูดนี้แหละครับ ที่ทำให้ชาวบ้านเชื่อใจ ยอมเอาเงินเก็บทั้งชีวิตมาฝากไว้ แล้วมันก็เป็นคำพูดเดียวกันนี่แหละ ที่ทำให้ความเจ็บปวดจากการถูกหักหลัง มันรุนแรงขึ้นเป็นร้อยเท่าพันเท่า ลองดูไทม์ไลน์การต่อสู้ของผู้เสียหายสิครับ มันน่าหดหู่มากนะฮะ ปีแรกเนี่ยพวกเขาเริ่มไปแจ้งความ พอเข้าปีที่ สอง ก็ส่งเรื่องร้องเรียนไปถึง สิบห้า หน่วยงาน แต่ก็เหมือนถูกโยนกันไปโยนกันมา พอมาถึงปีที่ สาม ดี เอส ไอ หรือกรมสอบสวนคดีพิเศษ ก็มีมติปฏิเสธไม่รับคดีนี้เป็นคดีพิเศษซะงั้น จนถึงวันนี้ครับ ผ่านไปแล้วกว่า หนึ่งพัน วัน ยังไม่มีอะไรคืบหน้า และยังไม่มีใครได้รับการเยียวยาเลยแม้แต่บาทเดียว เอาละครับ ทีนี้เราจะลองเอา สอง คดีนี้มาวางเทียบกันให้เห็นแบบช็อตต่อช็อตเลย จะได้เห็นภาพความแตกต่างที่มันชัดเจนที่สุด ผ่านตัวเลขกันนี่แหละครับ ดูความแตกต่างนี้สิครับ ความเสียหาย หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ล้าน เทียบกับ ห้าพัน ล้าน การดำเนินการที่เกิดขึ้นภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมง เทียบกับความเงียบที่ยาวนานกว่า สาม ปี คดีหนึ่งมีทีมพิเศษ มีการแถลงข่าวทุกวัน แต่อีกคดีต้องวิ่งโร่ไปหา สิบห้า หน่วยงาน แต่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย และที่สำคัญที่สุดครับ การเยียวยาครับ คดีแรกกำลังดำเนินการอยู่ แต่อีกคดีคือ ศูนย์ครับ ถ้าตัวเลขยังไม่ชัดพอกราฟแท่งนี้น่าจะบอกได้ทุกอย่างเลยครับ ดูสิครับ แท่งของคดีวาปีปทุมนี่คือสูงลิ่วจนแทบจะมองไม่เห็นแท่งแรกเลย นี่คือขนาดของความเสียหายที่เกิดขึ้นจริง ๆ นะครับ แต่การตอบสนองของภาครัฐกลับสวนทางกันอย่างสิ้นเชิง มาถึงคำถามที่สำคัญที่สุดแล้วครับ ทำไม ทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ ทำไมถึงเกิดสิ่งที่เรียกว่า สอง มาตรฐานขึ้นมาได้ นี่ไม่ใช่แค่คำถามจากสื่อนะครับ แต่เป็นคำถามที่ทุกคนในสังคมก็คงอยากรู้คำตอบเหมือนกัน ในบทวิเคราะห์ของ เดลิมิเร่อร์ เนี่ยเขาก็ตั้งข้อสังเกตไว้น่าสนใจหลายอย่างเลยครับ เอ๊ะหรือจะเป็นเพราะกระแสสังคมที่กดดันรุนแรง หรือเพราะมีดารามาเกี่ยวข้องเรื่องเลยดัง หรืออาจจะเป็นเพราะว่าเพราะเรื่องของคดีดังมันเล่าเรื่องง่ายกว่าสำหรับสื่อ หรือข้อสุดท้ายนี่น่ากังวลที่สุดเลยนะครับ หรือว่านี่เป็นปัญหาเชิงระบบที่รัฐให้คุณค่ากับชีวิตและความเสียหายของคนไม่เท่ากัน และบทสรุปของผู้สื่อข่าวก็คือ เรื่องนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องของสองคดีที่แตกต่างกันนะครับ แต่มันอาจจะเป็นสัญญาณของวิกฤตเชิงโครงสร้างในกระบวนการยุติธรรมที่มันฝังรากลึกอยู่ในสังคมเราเลยก็เป็นได้ แต่ว่าเรื่องราวมันยังไม่จบแค่นี้นะครับ การต่อสู้เพื่อทวงคืนความยุติธรรมยังคงต้องดำเนินต่อไป และบทบาทของสื่อมวลชนในเรื่องนี้ก็สำคัญมากๆครับ สื่ออย่าง เดลิมิเร่อ ที่เกาะติดเรื่องนี้มาตั้งแต่ต้นเนี่ยเขาประกาศเลยนะครับว่าจะเดินหน้าเปิดโปงข้อมูลใหม่ๆทุกวัน จนกว่าผู้เสียหายในคดีที่วาปีปทุมจะได้รับความยุติธรรม ซึ่งนี่เป็นคำมั่นสัญญาที่น่าเอาใจช่วยมากๆครับ
สุดท้ายนี้ก็คงต้องขอทิ้งท้ายไว้ด้วยคำถามสำคัญนี้อีกครั้งนะครับว่าทำไมความเสียหาย หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ล้านบาท ถึงกลายเป็นข่าวดังใน สี่สิบแปด ชั่วโมง แต่ความเสียหาย ห้าพัน ล้านบาทกลับเงียบสนิทมานานถึง สาม ปี นี่คือคำถามที่สังคมของเราต้องช่วยกันหาคำตอบครับ เพื่อให้มั่นใจได้ว่าตราชูของความยุติธรรม จะไม่เอนเอียงไปเพราะชื่อเสียงหรือแสงไฟจากสปอตไลท์